มันมาอีกแล้วพี่น้อง หิมะ ว่าจะหมดไปแล้วนะคะเนี่ย ดีที่ยังไม่เปลี่ยนล้อรถ เกือบไปเปลี่ยนล้อรถอ่าหนาหนาวออกพี่น้อง ใครตัวตอนนี้เขายื่นให้ไปยืดเวลาออกไปจนถึงสิ้นเดือนเมษาปีนี้ปกติต้องภายในสิบห้าเมษา เบิ่งติ เบิ่งติล่ะ ลมพัดลมเพ มีหน้ามือนี่มันมืดมันครึ้ม ทำท่าทำทรงอยู่ หนาวเบิดมือ อยู่ในห้องเรียนก็เด็กน้อยก็เย็นทั้งวันเลย อ้าย เบิ่งติล่ะ จังสี่ตัว สภาพอากาศไม่แน่ไม่นอนเบิ่งแน่พี่น้อง ลมพัดลมเพ หมุนติวติวติวอยู่พุ่นนะ ตกลงมาตรงสนามหญ้ามันก็จะเป็นขาวอยู่ แต่น้ำพื้นถนนข้างๆบ้านก็จะละลายไปน้ำ คันตกแบบนี้ทั้งคืนกะปุ่นละ มื้ออื่น สิบเซน สิบห้าเซน <laughs> ได้ขูดหิมะออกจากรถแน่เลยก่อนไปทำงาน พุ่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักหนึ่งชั่วโมงผ่านไป อัปเดตอีกทีหนึ่ง อันนี้หน้าบ้านจ้า เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งคักๆ เบิ่งดีๆ ยังบ่ทันถึงชั่วโมงเด้อนี่ แต่เพิ่งมาถ่ายฟังด้านหน้าบ้านจ้ะ ด้านห้องครัวหน้าบ้านนะคะ ไปลมพัดลมเพ แล้วก็หิมะ ว่าตัว บางปีก็มาจนสิ้นเดือนเมษาพุ่นเด้อจังเบิดหิมะพี่น้อง อากาศบ่แน่บ่นอนเด้อเมืองนอกนี่ เบื่อที่สุดคือหน้าหนาวหน้าหิมะนี่ล่ะ ขี้คร้านกวาดหิมะหน้าบ้าน กับกวาดขูดออกจากรถก่อนเดินทางไปทำงาน <laughs> มือแข็ง ปวดก็ปวดเวลาขูดหิมะ กว่าจะขูดหิมะออกจากรถหมดเต็มคันกะย่างอ้อมรถอยู่พันนั่นล่ะพี่น้อง ย่างซ้ายย่างขวาอยู่ พอดีละเสื้อผ้ากะเปียกหมด สั่วสิได้นั่งในรถ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันก่อนจะไปทำงานว่าหิมะสิหนาจักเซนติเมตร มันอาจจะละลายไปคืนนี้หรือบอกะสะสม อาจจะหาเซนติเมตร ถ้าตกหลายๆอย่างนี้ทั้งคืนก็อาจจะสิบถึงสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ถ้าคอยดูกัน เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งพรุ่งนี้จ้ะ ถ้าบ่ไปทำงานสาย <laughs>